ได้พี่เลอมา
ได้แตงโมให้
สิเลอมาแต่งโม่นะ
เด้แตงโมให้เด้น้ำลูกเป่าน้ำมันนี้แหละ
โอ้ กระเป๋าอันนี้แมนเมิร์มาแต่งโม่นะ
แม่นน่ะเลยลาโกยกับทางเกอ
คุณนะ นะมาแต่งโม่ไห้ นะอันนี้ปั่นมาหุ้งเง่าพลาดเยอะ
แต่งกระบอกแตงโมกระบอก
เออ มาแต่งจริงก็ได้เนาะมาแต่งซุกนะ
แต่งกิ่งสุก
เออ
ยอดผักมาโบกก็มีหนะยาวงามคนละ
เออห่าน
โอ้ยแก้วก็แต้วอยู่
โอ้
มีเลยบุตร
นะมาโกยก็มี เออ โอ้กระเป๋านี้ก็มาแต่งโม่จนวันนี้นะ โอ้ ปีนี้นี่นะพอดีฝนตกดีแล้วก็พอดีมันเหมาะสมกับแดดกับฝนและเฮ็ดเฮอมาแต่งมาแต่งไห้มาแต่งโม่นี่โอ้ยออหลายแล้วก็มีมาแต่งกินบ่ขาดปีนี้นะ มาใหม่มาโตะได้กินพิลึกเลยนะปี ห้าพิเลอมา
ไปเลย
สิเลอเยี่ยมได้
แล้วมีอีกแล้วนะเป่า
พิเลอเป่าเป่าละละ
เป่าเป่า
เอออันนั้นก็ติบเข้า
เป่าเป่าเอาเครื่องไปเช้านี้
เอ อ นี่พ่ายจ้องพร้อมมาแต่หน้า ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออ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  เออ เออเออ อันนี้แมนข้อไก่ข้อไก่ ตี ตีไม้อ้อมตีไม้อ้อมล่ะทางหลังมันล่ะ ตีไม้เซยแล้วก็จึงได้มุ่ง มุ่งหลังนะถ้าบ่ตีไม้เซอนี่ ยานคนลัก เด้ ตีไม้เซอร์ทางหลังมันก็ แล้วก็หลังคานี่มุ่งมุ่งไม้แป้นมุ่งไม้แป้นเซอร์ อันนี้สวนมันต้นตัววะ
เออสวนมันต้นหายเลย
โอ้กว้างสมควรเนาะ
เออกว้างอยู่แล้วเออ้
โอ นอนนอนประจำอยู่หน้าบ่หรือว่านอนอยู่อยู่บ้านเฮ้ย
นอนอยู่บ้านเออ
โอ
เนี่ยเมื่อเช้าแล้วมามา
้ อยู่ทางหลังนี่นะแม่นแหล่งควาย แหล่งควายควายนี่มันมักแมบขี้ตบมันแมบเพออัน แมงไหมบ่ตอมมันหนาเวลาแมงไหมกินเลิศ มันมักจับควาย แล้วมันแมบเพออันขี้ตมติดมันมันจึง แมงไหมจึงบอกกัดมัน โอ้เห็น ผู้สาวมาแต่หน้าละ ถามผู้สาวมาแต่หน้าก่อน ได้พี่เลอมากินนะเบิ่งดู อุ่นเราได้นี่ได้
ไม่จะน้องไหม
พี่เลอ มีมะอือ แล้วก็ย้อนมะอือบ่ย้อนมาโบกหน่อไม้
น้องไหม
เออได้หลายเติบเนาะ ได้พี่เลอมาเด้
อะไร
สิเลอเบิ่งได้เบิ่งได้
อยากกิน
เออ มีเป็ดน้อยพร้อม
เออ
เป็ดน้อยสองโตนะเป็ดน้อย แล้วก็พี่เลออันนี้นะเห็ดตาบบ่
บ่
เดี๋ยวเอาห่างโตฮะนะ
มาขีดกับนางโต้
นะ นั่งโตฮะนะ โอ้มีว่าเพชรพร้อม
อืม
แล้วก็ทางหลังจึงเข้าสองน้อย
เออ
<laughs> เออ โอ้ นี่นี่กกไม้ให้นี่นะกกไม้ให้ มันเกิดอยู่โตไม้เลยเลยตัวนี้แม่โตไม้ย่างนี่โตไม้ย่างโตไม้ย่างละดอดอละพอดีคือสิแม่นก นกมาจับอยู่เทิงปูดนี่ กกไม้ต้นใหญ่ๆนี่ต้นไม้อันย่างนี่นะ มันละอันน่ะกินไม้ให้ มันละอันน่ะขี้ลงมานี่ขี้ลงมาละพอดีขี้นกที่มันกินไม้ให้หะนะ มันละตกลงนี่ละไม้ให้ละเกิดอยู่นี่ เออ เดิจับต่อไหมเลยได้ นะ จับเลยนี่ เออ ค่อยคิดว่าไม้ย่างสิลูก แท้จริงเป็นไม้ให้ เกิดอยู่ต่อไม้ย่าง โอ้ เฮ็ดพอฮะ
โอ้ยลบหญ้าเหรอ
โอ้มัน
หญ้ามันขึ้นกว่าเข้าเลย
มันบ่มีน้ำเนาะ
อืมมันมีน้ำเหรอ
เออ
ลบหญ้าแหละมีลบก็ไม่ได้กินเหรอ
เออ
หญ้าสนานนี้แหละ
ฝนตกอยู่ผัดน้ำบ่อั้งมันอยู่เหอโพนเนาะ
อืมน้ำหมกอั้งเหรอเออแถวพูนเหรอ
เออ
แถวพูนในนี้นะ
ถ้าว่าอยู่ท้องปูนล่ะอันน่ะน้ำบ่อึดเนาะ
เออผมอึดน้ำเหรอ
เออแต่ว่าอยู่นี่นี่
ฮะ
โอ
หญ้าโหไม่มันน้อยเหรอ้
โอ้ เออ แต่กกเข้ากับยื้ออยู่เลยเนาะเนาะ
เยอะอยู่ได้กูเข้าแต่น้ำบ่อั้งเหรอ
เออ
น้ำบ่อั้ง
ถ้าว่าน้ำอ้างจะเจอนี่คือสิเยอะอยู่
เออ
แต่ละปีก็ได้ได้เข้าอยู่บ่เฮอนี่เฮ้ย
ได้อยู่แต่มือแต่บ่หลายเหรอ
เออ
ได้อยู่แต่บ่หลายเหรอ งามผีลึกดีหล่อนะ
เออ
ตาตั้งโอ้ยขาดโอ้ย
เฮ็ดพิเลอร์นี่นะ กระป๋องพิเลอร์
ไปหาดินแล้ววะหาดินป่าเลย
ฮะ
หาดินป่า
ซิเลอร์
หมดแล้วปล่อยแล้วเสื้อแล้วแล้วอันนึงยักแล้วแล้ว
กระป๋องพิเลอร์ กระป๋องที่กระเดิน
อืม
เซอร์เบสบ่ป้าพยายามไป
เส้นเส้นมี
ซิเลอร์พยายามแล้วบ่
มะเร็งผู้เลย
มือแรงพู เอ
<laughs> อันนั้นวะเออโอ้ยพี่โรนี่นะ
อ เออ จักพิเลอร์
ร้องเพลงชื่ออะไรวะ
เออไม่ไม่
<laughs>
อยู่กับเพิ่มมันนี้นะ
คนเดียวคนเดียวก็
อยู่ผู้เดียว
อ่า
อย่าตีแล้วผานะ
ยัง
ตีอยู่
อืมซิเลอร์เต่าตี
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ไปนะ
ซิเลอร์เต่าตีผานะ
นะสุดท้ายเอาไหม
สัมภาษณ์ในยูทูบแล้ว
ซิเลอร์ นี่ เออ อันนี้ มีไฟฟ้าใสบ่ บ่มี
เจ๊อาทิตย์
เพิ่นใส่ แสงอาทิตย์
ซื้อเบ็ดบ่ดีนะเออซื้อเบ็ดปลาพยายามให้เขา ว่าเต้นมากค่อยๆจะปอนเอาแต่สูบ ฮะสั้นลงสั้น
เยี่ยม อันสำหรับอันลาวนี่นี่ เป็นครอบครัวที่คาดเขินได้เฉพาะเขตบ้านบ้านนาปอดเท่านี้
อืม แม่นเลย บ่มีห้องน้ำบ่ลูก
แล้วก็ หน้าลาวก็บ่มีนะ
บ่มีน้ำ
แล้วก็ลาวอาศัยตีตีเล็กแล้วไปเฮ็ดผา
ตีผาขาย ซื้อข้าวกิน
ไปเฮ็ดผาแล้วก็บางครั้งบางคราวก็ขายผาหั่นแล้วไปซื้อข้าวกิน รายการกินของเราแต่ละมื้อแต่ละมื้อก็อาศัยว่านแห ว่านแหเอากบเอาปลานี่ก็ไปหาล่อขายตามหมู่บ้านบ้านเฮานี่แหละนี่ ขายล่อขายตามบ้านนี่ บางเธอก็ได้นะนะว่านแหบางเธอก็บ่ได้แล้วก็พอได้อยู่ได้กินกุมปลากุมท้องถ้าว่าอยู่เขตบ้านนอกนี่ เพนเลอดุมันแล้วบ่อึดบ่หิวเพราะว่ามันมีแนวหาแนวซ้อ เพื่อกุมตัวเองนะแต่ว่าลาวนี่ก็สู้ชีวิตสมควรได้ ตอนนี้เล่ากับซีเซอร์เบสยามมื้ออื่นเสาร์มื้ออื่นเสาร์มาเล่าก็ยาม ยามเบส ได้หรือว่าบ่ได้ก็เป็นโชคของเฮาบางเธอก็มายามก็ถือกระปูกินหมดก็มีป่าถือเบ็ดหั่นนะ
แม่นเลย
ได้บ่แต่ละมือ
บ่ได้
บ่ได้ ได้จักโตแต่ละมือมื้อวานนี้เซอร์เบสบ่มื้อวานนี้
ลูด มีแต่ลูดกบก็ได้จะไปกบ
มีแต่ลูด เอ
ฝนตกหลาย
อ
ไปทางนี้เด้ก็
โอ้มีน้ำสร้างประจำอยู่เถียงหน้าเนาะ
ได้สร้างเก่งป่าและขนค่ะ
เอ อ ขอขอน้ำเพิ่นเพิ่นก็เฮ้อนั่นเนาะน้ำสร้างอันเพลงนี้เนาะ
อืมเก่ง
โอ้
เอาน้ำก็วันนี้นี่
เอาเมื่อให้เพื่อนนำนะ
โอ้เอาเฮโง่นี่
ของโง่นี่
เอ
เฮโง่นี่
อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำเพื่อโง่
อืมเอาน้ำเฮโง่
อืมเอาของโง่นะ
เออ
เร็ว
เหลือ
โหได้เผื่อมานี่นะ
ปะขอถือเบ็ดถือ
ปอ
เท้านี่
ตัวปะขอเยอะเจอแถวนี้นะเฮ็ดเอาเลิกเอานะ
ถือเบ็ด
เธอเบส
เออ
โอ้โห
ถือเบ็ดเช้านี่
ไปยามเสื้อกลางคืนแนวนี้นี่บ่
เสียงคืนป้า
เออ
เสียป้าเช้าพยายาม
เออได้ตัวเยอะเดี๋ยวนี้เนาะ
เออ ได้ใส่สองตัวกินตัวหนึ่ง
ได้สองตัวพวกตัวเยอะซ้ำเดียวนี้บ่
เออตัวหนึ่งกินตัวหน้าเช้านี่
โอ้
เสียงหน้าเนี่ยเชิง
สุดยอดเลยสุดยอดเลยเสื้อกลางหน้าเนาะ
เชิงหน้า
กลางหน้าแคบนองเนาะวะ
เทพน้องเล่เมืองนั่นแหละนั่นนี้แหละทำตื้นๆ
เออ
เสือเลิกลากับบ่ทื่อได้เสือเลิกก็ได้
เออ
เออต้องนำตื้นๆใต้ดินไปมันขึ้นตื้นตัวเสื้อแค่เมืองบ่ทื่อจักดี
เออ
ไปเบิ่งนะ
เออ
ตื้นตื้นเลย
นะอยู่นี่อันน่ะเพิ่นเสื้อจี๊ป เสื้อจี๊ปอันน่ะบ่อนน้ำเมืองน้ำเมือง มันไหลลงมาเพิ่นก็เสื้อจี๊ปลัด อันนี้เพิ่นเสื้อจี๊ปอยู่นี่ เพื่อป่าลอยเฮาจี๊ปนี่ มันทงหน้าทงนี้มันทงหน้าใหญ่นะ เบิ่งสิงว่าขึ้นไปเบิ่ง เด็กอยู่เทิงพุ่นนะทงหน้าใหญ่ <laughs> ได้เผยละ ฮะเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน <laughs> อึบ โอ้มื้อนี้ได้หน่อไม้ต้มเนาะ มื้อนั้นได้เห็ดตาบ <laughs> เออไปเป็นบางมื้อบางมื้อก็มานในเห็ดตาบ สำหรับคลิปนี้ขอจบสำนี้ก่อนเด้อขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบขอขอบเจอขอขอบเจอ